วัยทอง ผมร่วง ผมบาง สระผมทีผมร่วงเป็นกำๆ เปลี่ยนแชมพูมาหลายยี่ห้อแล้ว ก็ยังร่วงไม่หยุด เพราะมัวแต่ไปแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ ใครเป็นแบบนี้อยู่ หยุดฟังคลิปนี้ดีๆค่ะ ต้นเหตุของผมร่วงในวัยทอง เกิดจากภาวะการขาดฮอร์โมนเอสโตรเจน ซึ่งเจ้าฮอร์โมนตัวนี้แหละค่ะ ที่เขาจะเข้าไปควบคุมความเป็นผู้หญิง ทั้งเรื่องผิวพรรณหน้าอกหน้าใจ ความชุ่มชื่นภายในร่างกาย รวมถึงความแข็งแรงของกระดูกและเส้นผมพอฮอร์โมนในร่างกายลดลง ส่งผลให้เกิดภาวะฮอร์โมนไม่สมดุล ความชุ่มชื่นในร่างกายทั้งหมดลดลง หนังศีรษะจึงแห้ง คัน รากผมเปราะบางและร่วงหลุดง่าย เติมเต็มฮอร์โมนที่ขาดหาย แก้ปัญหาผมร่วง ผมบางที่ต้นเหตุ ทำให้เส้นผมและหนังศีรษะกลับมาชุ่มชื่น แข็งแรง ด้วยสมุนไพรคุณนู๋ สมุนไพรสกัด เก้า ชนิด มีส่วนผสมของโปรตีนถั่วเหลืองเข้มข้น เป็นเอสโตรเจนจากธรรมชาติ หนึ่งกระปุกราคาน่ารักมากๆค่ะ เพียง สามร้อยเก้าสิบ บาท ไม่อยากเจอปัญหาผมร่วง ผมบาง ทักมานะคะ